ดู
กี้เขาทะเลาะกันอย่างรุนแรงไปดูในคลิปเจ๊แอมได้เด้อ
เกลี้ยงตับเลย
ทะเลาะกันเรื่องน้ำสระผมเจ๊เอ
ทำไมอ่ะ
ก็น้ำบาดาลไงหัวฟูเจ๊เอ
อ๋อน้ำบาดาล ไม่ผมอยากได้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเครื่องกรองน้ำอุ่น
เครื่องกรองน้ำบาดาล เครื่องกรองน้ำบาดาล
อ๋อเครื่องกรองน้ำบาดาล
ใครมีข้อมูลบอกช่างเอี่ยวด้วย
ใครมีข้อมูลก็บอกผมด้วยนะครับ
บ้านช่างเอี่ยวเนี่ยเป็นหินปูนน้ำเป็นหินปูนใช่หรอเป็น
ใช่ใช่เป็นกากขี้เกื้อน
เวลาน้ำมันจะไหลลงมาตามเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ใครมีข้อมูลบอกช่างเอี่ยวด้วยครับ
ทำยังไงถึงมันจะหาย
ในช่องช่างเอี่ยว บอกแกด้วยเด้อ
นี่ครับหมดเกลี้ยงเลย
เราจะกลับแล้วครับ
ไปเหี่ยวแล้วกินเยอะกว่าเขา
กิน กินเหลือจนหอดหมาไหม
ไปดูในเพจผมช่างเอี่ยวกินคำเบลเลอร์เลยตาเหลี่ยงอย่างเงี้ย
ตาเหลือก
เออ ผมลงเพจไปดูไปดูรูปตัวเองนี่อย่าง
ลงแล้วเหรอ
เออไปดูเนี่ยรูปเนี่ยผมมาลง
โอ้ ไปแล้วครับนี่อันนี้เรามาลำชีนะครับ อันนี้อยู่ไหนนี่ อยู่สารคาม โอ้ บิ๊กซีสารคามทำไมอย่างนี้อ่ะ เงียบเหงามากเลยไม่มีคนเลยอ่ะ มีรถแค่นี้นะ
ซื้อเนื้อแดดเดียวกลับบ้านไป
ไปวะ
เอาไปทอดพรุ่งนี้
ซื้ออยู่ไหนแดดเดียว ร้านนี้มีไหมอ่ะ มีไหม ลำชี เหรออู้ อันนี้เนื้ออะไรครับ แดดเดียว ตัวเองเอากี่กิโล
อะไร
เอากี่กิโล ตัวเองจะเลือกทำไมตัวเองก็จับใส่ไปเลย
มันมัน
เอาก็มันมันไง
บางอันมันเยอะมันมันเยอะ
โน่ มันที่ไหนเนื้อ
ไม่อยากได้ที่มันเยอะน่ะเข้าใจบอ พูดไปเองน่ะ อันนี้
มันก็มีค่าเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนพอแล้วไหม
กิโลหนึ่งไหมล่ะก็เทียบดูบะ
โอ้ไม่ต้องมาถึงโล
แน่ เขาเขาขายเป็นโล
เขาครึ่งโลก็จะขาย
บอบอบอ ก็เขาขายเป็นโล ถึงโลไหมนะ เท่าไหร่นะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลทำไมน้อยแต่ทำไมไม่เอากิโลหนึ่ง
โอ้มันเยอะมันกินไม่
ดูเสียท็อปสตาร์ทรถรอแล้ว
ทำอย่างกับคนที่บ้านกินเยอะ
เอาแค่สตาร์ทรถแล้วบ่ ไป
โอ้ยขี้ฝุ่น
เออ
มีสเปียพูดถึงสาวเป็นกำลังใจให้ ได้กี่โลเอ้ยกี่ขีด
อุ้ยไม่กี่ครึ่งโลค่ะเอา
ครึ่งโล
ครึ่งโลกี่ร้อย
แค่นั้นแหละ สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อไม่แพงนะ
โลละเจ็ดร้อย
โลละสิบขีดไง
โลละเจ็ดร้อย
ไปป่วนอะไรก็อีก
ถ้าเราอันเนื้อสด
นามสกุลแกอย่างเท่เลยอะ
โลเท่าไหร่
ยังไงอ่ะ
ธุระธรรม
อ๋อเพื่อนผมก็ทุลธรรมอยู่แถวบ้านนาดี
ธุระธรรม
นาดีบรบือทุลธรรม
วินัยธุระธรรม
ครับ
ว่าแม่นพญายนี่บ่มักใหญ่มาจากกัน นั่นแหม่
เพื่อนผมก็ศิริพรทุลธรรม
เออหมองนั่นกับทุลธรรมเด้
เออกับทุลธรรมอยู่ปากทางบ้านนั้นกับทุลธรรมนั่นแหละ
โอ้
อิ่มแล้ว
ทุลธรรมนี่มาจากบ้านกัน
ตด
หู
เด้
มาจากบ้านนาดี
บอกมาจากบ้านกัน
ดีนะรถเสี่ยท็อปแกมีน้ำหอมเยอะ
ทำไมอ่ะ
ตด
เหี่ยวตุด
โอ้ยจริงเหรอ
<laughs> แอม เปิดเปิดกระจกทำไม
พูดเรื่องก็ตดไปเหรอ
โอ้
หัวจะปวด
แอม ไอ้เปิดกระจกทำไม
ต้องไปต้องไปตด ต้องไปตดใส่น้ำฝนน้ำฝนมันไม่ชอบตด
ทำอะไรเมื่อกี้
ฮะ
ทำอะไรเมื่อกี้
ไอ้เปิดกระจกทำไมปิดกระจกแอร์จะออก
โอ้ยได้น้ำหอมฉันดี
โอ้
ตดเนาะ
บอกตนว่าอยู่เหม็นอะไร
โอ้ยว่ามันวิ่งผ่านลงมันเลย
นี่นี่นี่วันนั้นเราไปเที่ยวตรงนี้เลยนี่
ไหน
เนี่ยข้ามสะพานนี้ไปเนี่ย
เออ อินดี้อินดี้อินดี้
อินดี้
อินดี้
พูดถึงกินเมื่อกี้น่ะไม่แพงเนาะ
ไม่แพงมากถูกมากเลย
แต่ถ้าเรานั่งร้านนั้นน่ะ
โอ้โห
โอ้ยไม่ต่ำกว่าพันกว่าบาทสองพัน
สองพัน
ไม่อิ่มด้วย
ไม่อิ่ม
ใช่
ดีแล้วเสี่ยท็อปพามากินร้านนี้
ข้าวผัดถาดใหญ่น่าจะอยู่ประมาณสามร้อย
สามร้อย
สี่ร้อย
ข้าวผัดจานใหญ่แต่ถ้าข้าวผัดจานเล็กก็ไม่อิ่มอีก
นั่นไง ไม่อิ่ม
อืมไอ้นี่เจอซอยจุไป
โอ้โหปวดหัวเลย
ครึ่งกิโล
กินเลยอ่ะแต่เอียว
จะมาก็ได้กินด้วย
เออ
จะมาก็เหลือให้
เหลือฮอดหมาปะเนี่ย จะบา
กินไม่พอ
จะบาได้กินซอยจุเลยวันนี้
เหลือหอดมา
โอ้
เหม็นตดว่ะช่างเหี่ยวตดจริงๆนี่นี่
เออเป็นยังไง
เออแกตดเหม็นจริงๆวันนี้น่ะ
เออ
เออ
ตดในรถกิ่งก็ยัง
โอ
เยอะ
้
ได้กินเนื้อด้วยนะ
ช่างเหี่ยวนี่เหมือนแม่ผมเลยแม่ผมนี่เวลาตดนี่จะแอบหัวเราะก่อนนี่
วัน
ทีนี้ให้ให้คนเอากระจกลงไม่ทัน
วันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยท็อปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เจ เอ็มขอให้
อิ่มจังตังอยู่ครบ <laughs> เดี๋ยว
ขอเป็นเจ้าภาพ ถ้ามาทางเนี้ยผมขอเป็นเจ้าภาพเลย
เราไม่ได้เลี้ยงเสี่ยท็อปเลย
ไม่เวลากลับไปบ้านพี่
อ้าว เฮ้ย
ผมขอกินลาบช้าง
มันนึกว่าไอ้ป๊อปมานี่เมื่อกี้มอง
ใส่ยอดยางใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ อะไรช้างใส่ยอดยาง
ขอกินลาบช้างใส่ยอดยางเด้อหาให้กินได้ด้วย
โอ้
ลาบช้างใส่ยอดยาง ต้นยางเนี่ยมันอยู่สูงช้างก็หากินไม่ได้
เออ เออ
เออเขาเรียกว่าอาหารหายาก
คือสิ่งที่มันหากินไม่ได้เลยไง
เอออาหารหายาก
คือ
ลาบช้างใส่ยอดยาง
ลาบช้างใส่ยอดยาง
เออเป็นคำเปรียบเปรยผู้เฒ่าแถวนี้เลย หมอลำเลย
แต่เอี่ยวไม่รู้หรอก
ไม่รู้มันเป็น
คำพวกนี้น่ะ
คือกับข้าวพวกนี้มันหากินไม่ได้ลาบช้างแต่ยอดยางยอดยางก็อยู่สูงแปลยาก
พูดกับแต่เอี่ยวปวดหัว
เอา
ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกต้องไปโอ้
เอ้า เห็นต้นยางนาไหมมันสูงไหมต้นยางนา
ถูก
เออนั่นแหละมันเอายากช้างมันก็เอาไม่มีมันก็ไม่มีใคร
แต่บิ๊กซีนี่ไม่มีรถเลยนะอู้ สงสารเนาะเป็นเป็นตาเรือโตนเนาะ
สาขาเนี่ยเป็นสาขาที่เขา
เอ้ามีมีมีเป็นสาขาด้วยเหรอ
ก็ไม่ใช่ในในประเทศไทยมันมีหลายมีหลายที่ไง
จริงเหรอ อ๋อนึกว่าที่อันสารคามมี
ไม่มีมีอันเดียว
โอ
นอกนั้นก็มีแต่มินิ
้
สาขานี่มันสู้มินิได้หรือเปล่ามินิมันยังขายดีกว่านี้เลย
อืม
มินิโลตัส
มินิบิ๊กซีเนี่ย
บิ๊กซีไม่ส่วนมากเขาเป็นโลตัสอะดิ
ส่วนมากอะเนาะ
เนี่ยเพราะมันต่ำนี่นะจ้อยแบบมอไซค์น่ะเนี่ยต่ำเนี่ยเพราะการเนี่ย
แอน อ่า
ทำไม
มันเป็นนักศึกษามันเมาเหล้ามั้งไม่รู้การตำ
เอาแล้วมันทำมันสะพานอะไรทางอะไรแบบนี้
ไม่ใช่มันสไลด์ลงในฝั่งแม่น้ำชีนั่นน่ะ
เอา
มันสไลด์ลงไปครึ่งถนนน่ะนะ
โอ้
ตอนหน้าฝนแรงๆน้ำไหล
ขอนแก่นร้อยเอ็ด
สารคาม
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในเมือง
เสียท็อปไอสารคามใหญ่ไหมนี่
ดู
ไม่ใหญ่เนาะ
ไม่ถึงครึ่งสุรินทร์หรอก
ไม่ถึงครึ่งสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่ผังเมืองมันเล็ก
อ๋อ
ถ้าเกิดพี่ตดจากฝั่งเนี้ยไปฝั่งนู้นยังไม่หายเหม็นเลย
เหรอจะสุดเลยใช่ไหม
จะสุดแล้ว
เอาใส่โทรศัพท์มา
ตอนผมมาผมก็มาตรงนี้แหละเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่หรอ
นี่ทางสามแยกกาฬสินธุ์
ถ้าถ้าไปทางเสริมไทยก็นู่นอีกเส้นหนึ่ง
ใช่แล้วนี่เมื่อกี้มาซอยนี่เลยนี่นี่ จำได้แล้ว
มันเป็นผังเมืองแบบถนนก็ไปมายากสารคามอ่ะมันไม่เป็นเหมือนขอนแก่นที่แบบเส้นเดียวทะลุไปเลยนะ เป็นแบบ คดโค้งคดเคี้ยวอะไร แคบๆ แถว เนี่ยบุรีรัมย์ก็ผังเมืองสวยนะบุรีรัมย์
อืม
ถ้าดูทางภาพพื้นอากาศ ผังเมืองเขาดีใหญ่ถนนตัดเส้นใหญ่ ลองไปดูสารคาม
อ๋อนี่เข้ามาในเมืองปกติจะวิ่งเลี่ยงเมือง
มันไม่มีเลี่ยงเมืองทางเนี้ย
ใช่
ฝั่งเนี้ยโซนเนี้ยไม่มี มันติดแม่น้ำชี
ไปแล้ว
อร่อยไหมแซ่บไหม
อร่อยครับ
ซอยจุ
อิ่มเลยวันนี้
แล้วทางบ้านพี่มีซอยจุแบบสดๆอย่างนี้ไหม
อิ่ม ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีแต่แถวสุวรรณภูมิ
ทางนั้นมันไม่ค่อยมีใครกินซอยจุหรือเปล่า
อืม ใช่
ไม่ค่อยมีใครกินซอยจุเขาก็เลยไม่
ส่วนน้อย
เดี๋ยวจะพาไปดูเส้นริมคลองด้วย สุรินทร์ยังเจริญกว่าอันนี้คือเส้นที่เขาไปนั่งกินเหล้ากันไปเที่ยวกันนะ แต่มันไม่ค่อยมีคนหรอก
อืม